วิธีการถอดโถล้างนะครับ หลังจากที่เรากดน้ำออกหมดแล้วนะครับให้เราเปิดฝา ยก ตัวคนออกนะครับ สำคัญนะครับอย่าให้น้ำเข้าไปในรูตรงกลางนี้นะครับ อย่าให้น้ำเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วค่อยๆ ออกแรงโยกขึ้นนะครับมันจะหนืดอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับจะมีซีลอยู่ ค่อยๆโยกขึ้นโยกลงนะครับ หยิบออกมา แล้วก็เอาไปล้างนะครับ พยายามใช้แค่ฟองน้ำนะครับ อย่าใช้สกอตไบรท์นะครับเดี๋ยวโถเป็นรอยนะครับ เสร็จแล้วใส่นะครับที่เหลือตรงนี้ก็เช็ดนะครับให้แห้ง สำคัญตรงซีลนะเวลาใส่ ซีลจะมีสองด้านนะครับด้านโค้งๆกับด้านแบนๆเรียบๆให้เอาด้านแบนๆเรียบๆเนี่ยเอาไว้ด้านในโถนะครับก็คือใส่เข้าไปในร่อง ดันเข้าไปในร่อง นะครับดันเข้าไปในร่อง แล้วก็ ใส่ลงไป แล้วก็ออกแรงเหมือนตอนเอาออกนะครับค่อยๆดัน โยกหน้าหลัง จนสุดนะครับ แล้วก็ เอาตัวไม้คนนะครับใส่ลงไป ตอนใส่ ถ้าอยู่ระดับนี้ยังเห็นเดือยเนี่ยก็คือยังลงไม่สุดนะ ให้เราหมุนให้มันเข้าล็อก อย่างนี้คือลงล็อกนะครับ พอลงล็อกแล้วเนี่ยเราจะไปหมุนเขาไม่ได้แล้วนะ